กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยและต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวถาบ้านเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบ่าวถาคือเก่า อยู่หน้าของบ่าวถาเอง ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางน้องแล้วก็ สาวมุกเพิ่น บ่หรือว่ามื้อนี้ก็เฮาก็เกียม เป็นพวกอุปกรณ์มื้ออื่นก็คือ พวกเฮาก็เกียมเครื่องทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็เป็นหมู่อันมื้ออื่นก็เป็นมื้อบุญ บ่าวทาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางสาวมุกเด้อ หากับป้ามาหาสาวมุกพอดี สบายดีเด้อสาวมุกเด้อ
โดยสำบายด
โดยสบายดีเด้เดี๋ยวนี้
ี โดย เออบาทาเอ้ยข่อยกำลังสิอันนั้นเนาะเกี่ยม
โดยโดย อ้าว
ทางอาณาตู้แม่ตู้แม่เพิ่นสิเฮ็ดต้น
อ๋อโดยโดย
แล้วข่อยก็ ข่อยเพิ่งจะแลกเงินมา
อ้าวใบไม้แท้สาวมุกนี่ ปาตึ
บาทา
ได้ชำนี้บ่ทาปาดีใจได้อบ่ทา อ๋อพ่อแม่พี่น้องเลย อ้าว
แบ่งสองพันเนาะ
บาดบาดหำมาก็ขาดสมุกเลย
ไม่แฮงเนาะเพราะว่า
แม่น
สาวมุกดาไปแลกเอาอยู่ห้านนั่น
อ๋อ
อ่าแสนหนึ่งต่อแสนสามสิบพันแลกมาสองแสนเนาะ
อ๋อ
เพื่อมาเฮ็ดต้นเฮ็ดกันแล้วก็เป็นเงินอ่าเฮาใส่บาตรหยาดน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย ไม่คักอีดี โดยโดย
ก็ไม่เนาะเพราะว่า ช่วงอ่างานบุญโอ้ยคอนคอนพ่อแม่พี่น้องเนาะแซ่บ
โดยนึกว่า
อานาบ่ทาบ่ทาวางกะรับเพอ
เฮ็ดทางขนมข้าวต้มเนาะสมุกเนาะ
วางเพิง ก็คืออันช่วงงานบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางเฮาก็
โดยโดย โดย อืม
ก็คือช่วงอันที่ว่าเฮา
โดยโดย
ทำบุญว่าซั่นซะเนาะคันคือว่าอันมื้อ
โดยก็คือเป็น
มื้อมื้อวันโกนทั่วไปเฮาก็หรือว่าใส่บาตรธรรมดาเฮาก็บ่
เป็นมื้อหยังก็สมุกนี่
วันบุญห่อข้าวประดับดินบ่ทาย
อ๋อนึกว่า
กะ
เฮ็ดทั่วประประเทศลาวเนาะสมุกเนาะโดยโดย
ลง ลงบ่เทือนเนาะพ่อแม่พี่น้องคือจัง
โดยโดย
อ่าปกตินี่คันคือว่าวันศีลธรรมดาก็คือมีแต่ลงอ่าคนหนึ่งหรือว่าสองคนปกติค่ะคันคือว่ายามเวียกยามงานก็คือจะบ่ได้ลงเลยเนาะแต่ว่างานบุญห่อข้าวประดับดินนี่คือ
อ๋อ
ต้องลงทุกครัวเรือนเนาะบ่ลงบ่ได้เพราะว่าเป็นงานอ่าห่อข้าวประดับดินอ่าใหญ่ที่สุดของปี
โดยโดย เดี๋ยวว่า ของประเทศเฮาว่าซั่นซะ
โดย และก็บัดนี้ก็คือจังอัน เฮือนสาวมุกเนาะ
โดยโดย
มีสี่คนก็ลงเบิดสี่เลยเนาะเพราะว่าเป็นไปได้ก็ต้องให้ลงเบิดพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
โดยสมุกคืออันนี้น่ะมี ทุกบ้านทุกเมืองทุกแขวงเนาะสมุกเนาะ
โดยแม่นแล้วเพราะว่าประเพณีลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ก็คือทั้งพี่น้องฝั่งไทยเฮาเพิ่นก็คือกันบ่เนาะสมุกเนาะ
ก็น่าจะคือกันหั้นแหละข้อยว่าเนาะแต่ว่าก็ หรือว่าเป็นบางเขตบ่เนาะส่วนหลายพี่น้องอีสานหั้นนี่น่าจะเป็นคือกันเนาะ
อ๋อโดยโดย
แล้วเราก็สิเตรียมอันเงินแบ่งใหม่แล้วก็ห่อใส่ถุงยางแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คอยคอนี่เด้อจักใบ
จะสิเอาไปซื้อหยังซื้อหยังก็บ่ได้สองพัน
ข่อยสะอ่อนได้ข่อย
ใบใหม่เนาะ
ไวคักกี่เด้บ่
เอาไว้เฮ็ดขอนกระเป๋าเจ้าว่าใบหนึ่งนะ
อ๋อสามมุกอิหยังอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นปึกเลยเนาะ
อ๋อเป็นปึกเป็นปึก
ก็แลกเงิน ก็แลกเงินมาไว้อ่าทำบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามาไว้อ่าใส่บาตรอ่าหยาดพกแล้วก็เอาไว้ใส่ต้น
อื มแต่ ข่อยอยากได้เงินซำนี้เด้อสามมุกข่อย
<laughs> เพราะว่ามื้อ มื้ออ่าแบบนี้หัน รู้สึกว่าหลายบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องจากปกติสามบาทกับห้าบาทหกบาทเนาะ
อืม โดยโดย
เราก็ต้องเฮ็ดเพื่อ ก็แลกมาให้ตู้แม่เพิ่นอันไหนใส่ต้นนำเนาะมาบ่าวทาเบิ่งเดี๋ยวข่อยสิใส่ถาน้องดาวเพิ่นเนาะ
ว่าคักเนาะสมุก
คักบ่าวทาเอ้ย
งามเนาะ
โดย เพราะว่าเรา ปกติก็ เราบ่อยากใส่อันใส่ถุงยางก็ได้เนาะแต่ว่า เฮ็ดเพื่อมันงาม
โดยโดย
เรียบร้อยอ่า
แม่นแม่น
เพราะว่า ถือว่างานบุญนี่ก็ อ่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
ก็สองเทื่อแหละบ่าวทาเพราะว่าบุญห่อข้าวประดับดินแล้วก็บุญห่อข้าวสลาก
อ๋อ
แต่ข้าวสลากนี่จะบ่ใหญ่ส่ำข้าวประดับดินเนาะข้าวประดับดินนี่คือใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่กว่าหมู่เนาะบ่ซั่นก็โดยโดย
โดย <laughs> แล้วก็คือ ทางสาวมุกกับบ่าวทานี่ก็บ่ได้ลงใส่บาตรนี่ก็สามปีเนาะพ่อทา
โดยโดย
เพราะว่าแต่ก่อนก็ทางสาวมุกดากับอันบ่าวทาเพิ่นก็อยู่ไทยทางเว้าก็อยากให้น้ำควันไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ไทย โดยโดย อยู่ไทยแล้วก็ แต่กี้เราก็อยู่ไสสมุกฟาร์มหมูบ่สมุก
อยู่ฟาร์มหมู
อยู่ฟาร์มหมูแล้วก็
เลี้ยงหมูเนาะแต่กี้
แล้วก็กักโรคในช่วงนั้นเนาะ
โดย
ก็ช่วงนั้นก็เป็นโควิดเนี่ยเนาะสมุกเนาะ
โดย
โดย
ก็ถือว่าปีนี้ก็บุญฮอดยอดถึงเนาะเฮาก็ได้อยู่บ้านอยู่เมืองเนาะบ่าวทา
โดยโดย แม่น
ก็ มื้อยามบุญยามทานก็เอาใจใส่หน่อยนึงเพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะก็
โดย ก็คือเราก็
อันเคยเบิ่งลำเรื่องบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะอันที่ว่า อ่าญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ป้าลุงอาอาเนาะที่แบบว่าได้แก่มรณกรรมไปแล้วนะ เพราะว่าอ่าปีหนึ่งคันสิว่าแล้วก็เพิ่นก็มาเอา
อื
เทื่อหนึ่งเนาะคันสิว่าแล้วก็มารับของที่ว่าลูกหลานเพิ่นใส่บาตรหยาดน้ำหรือว่าใส่บาตรหยาดพกอ่าเฮ็ดบุญสุนทานไปหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มารับเนาะเพราะว่าเคยเบิ่งลำเรื่องอะไรแล้วก็อยากให้เนาะทุกคนแบบเพิ่นก็พายกระบุงกระตามาเนาะเอาเฮาก็เชื่อเชื่ออ่าแบบคำอ่าปู่ย่าหรือว่าอันที่เพิ่นกล่าวมาแต่ก่อนเนาะอ่าเพราะว่า
มโดยโดย โดยโดย โดย
อันอิหยังเพิ่นว่าว่าปีหนึ่งน่ะเพิ่นสิปล่อยมาเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นว่าเนาะ
อืม <laughs> สร้างเว้าเนาะสมุกก็โอ้ยเนาะ
แล้วก็ <laughs> เฮาก็เว้าตามเพิ่นเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าถ้าสมมุติว่ามื้อวันพระวันพรทั่วไปนี่ก็ถามว่าอ่าเพิ่นได้บ่ก็ได้แต่ว่าก็คือเว้าอะไรแบบว่าเฮาก็อ่าหยังเพิ่นว่าเฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ฝากไปอิหยังประมาณนี้
โดยโดย
อืมคันคือว่าวันวันพระวันพรธรรมดาก็ถามว่าอันเวลาเราลงไปเพิ่นได้บ่เพิ่นก็ได้คือกันเนาะแต่ว่า
โดย
เฮาก็เว้าตามเพิ่นเว้ามาก็ อ่าแบบผากไปนะผากไปนำแม่นางธรณีบ่หรือว่าอัน หยังพระพุทธเจ้าเพิ่นเคยเว้าหั้นนะบ่าวทาแต่ว่าอันนี้หั้นคือเพิ่นจะมารับเอาด้วยตัวเองเนาะ
โดยโดย คือว่าเนาะสามมุกเนาะนี่ก็ป้าตะสามมุกก็ห้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้
โดย โดยก็ถือว่าหลายเนาะ
ก็คือสามมุกคือเจ้าเฮ็ดนี่น่ะ เฮ็ดแนวใดก็สามมุกนี่น่ะ
ฮะ
ห้อยใส่
อันนี้ก็คือแบบว่านี่นะบ่าวทาอันอันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าต้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดย ต้นอ๋อแบบ
แขวนต้นก็คือว่าได้
คือแบบผากไปให้เจ้ากรรมนายเวรสิบ่สมุกแม่นบ่ บ่สาก
ก็ทำนองแบบว่า คือเฮ็ดนี่เนาะแต่ว่าตู้แม่น่ะเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิ เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรก็ต้นหนึงแล้วก็เฮ็ดให้อันพ่อและแม่ก็ต้นหนึงเนาะเพราะว่าที่ว่าคนที่ว่าเพิ่นล่วงลับไปก่อนหน้านี้เนาะเราก็เฮ็ดให้เพิ่นก็
อ๋อ โดยโดย
ทุกๆปีหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องก็บ่ว่าแต
โดย่
อ่ามื้อ มื้ออันวันห่อข้าวประดับดินเนาะ
แม
คันมื้อวันพระวันพรทั่วไปก็คันคือว่าอ่า
่น
บางช่วงก็เฮ็ดอยู่ทุกคนเนาะก็บ่ว่าแต่มื้อนี้แต่ว่านี่ก็เป็นมื้อนั้นนะก็
โดยโดย
ก็เฮ็ดเนาะ
โดยโดย
อ่าส่วนหลายก็ ทางสาวมุกดาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกคันคือว่าตู้แม่เพิ่นเฮ็ดแล้วเราก็ย่าเนาะ
ก็คือเนาะสมมุติเนาะทางเฮาก็อยากขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่ามื้อนี้เฮาก็ หยุดบ่ได้ไปถ่ายคลิป
โดยก็
<laughs> โดยโดย
ซอยเวียกเฮือนเนาะก็
เฮ็ด
เฮ็ดข้าวต้มขนมแล้วก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่
หรือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ด ทานเนาะสมมุติเนาะ
โดย ก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี สาวมุกดาบ่าวทาเนาะก็เบิ่งคลิปให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ก็บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะอ่าก็สิอยู่ถือว่าต่างมาพักผ่อนนำเนาะบ่าวทาเนาะอ่า
โดย อ้าวสำบายดีน้องน่ะมาแต่ไสเด้นี่
โดยสบายดีมาแต่เฮือนเนาะ
อ้าวปึบปับมาวันนี้เห็นน้องน่ะเพิ่น
เดี๋ยว
อืม
บ่ตาคิดว่าแขกมาแต่ไสเด
มาเว้ากันแบบรู้สึกว่าสู้ชีวิตนี่เนาะคอน
้เนาะ โดย
ป๊าดคือเวรเห็นเป็น
เจ้าบ่จักคอนคอนเสิร์ตแล้วนี่
คนก็เสือเจ้าไม่ได้ขอไว้ได้ว่าทาตาขอสิบด
อ่าโดย
ว่าทั้งรับตาทั้งนั้นเนาะ
โดยโดย
อืมไปเอา
นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็คือ
นี่มาเนาะ
แล้วเรียบร้อย
เจ้าเอามาอย่างเด้นะน้องน่ะ
มีนี่เนาะ
ก็จะเห็ดต้นให้ตัวแม่เนาะ
อืม ก็คือมื้อนี้เนาะเฮาเบิดครอบครัวเนี่ยเนาะ
โดย
ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็บ่าวตากับสาวมุกก็
โดย
ตอนเช้ามาก็ไปเนาะสาวมุกเนาะ
โดย
ค่ำมาก็มา หรือว่าเฮามื้อนี้ก็อยู่ทำบุญ
โดย
หรือว่ามื้ออื่นก็สิได้หยังสาวมุก
ลงใส่บาตร
อ๋อลงใส่วัดโดย
ใส่บาตรหยาดน้ำ
นี่
น้องหล่าก็ลงบ่มื้ออื่น
ลงคือกันเนาะลงหมดเลย
ลงคือกันเนาะ โดยโดยหรือว่าลงเบิดครอบครัวเนาะ
ด้วยครอบครัว
แต่ตู้แม่เพิ่นบางทีเพิ่นก็
ลงนะกะ
ลงบ่เนาะลงคือกันบ่ตู้แม่ก็ลงคือกันเนาะโดย
ลงลงคือกัน
ลงลงมาเทือนเลย
โดย
ลงบ่เทือนเลยเนาะ
ยันมา
ใส่อันเดียวบ่หรือว่าใส่ต่อสอง
โดย
ใส่กันหน่อยก็ได้
ก็คือเจ้ามาแต่ไสก็น้องหล่าคันนี้
มาแต่เฮือนเนาะมาแต่เอาอันนี้
อืม
อันนี้
โดยโดย
เอากะลาเฟอร์มานี่อ่ะ
รับเพลิงเนาะโดย
รับ
คือว่าจังไดกินข้าวกินน้ำเนาะน้องหล่ามื้อนี้
ยังเนาะ
อืมบ่าวทาก็ยังคือกันเนาะเลย
กินแต่เช้าพุ่นแหละ
หาก็มาแต่ ไปเบิ่งงัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวทาก็มื้อนี้
เออ เห็นไหม
เบิ่งงัวซอยแม่มื้อนี้
เออซอยเบิ่งดิ
ซอยเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้แม่นซอยเลี้ยงเด้บ่
ซอยเลี้ยงซอยกันนี่แหละสมุกเอ้ยบ่าวทาก็
เออแกซอยเบิ่งสิเนาะ
แปลงหัวแปลงแค่ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แค่อันว่าอิหยังสมุก
อื ม แค่วะ
อัน งัวออกจากหัวนะออกไปกินข้าวว่าทาสมุกเลย
งอยเพื่อ
เบิดให้นึง
เบิดให้หนึง
ตู่เมเฮ็ดพา
บ่แม่นว่าอันข่อยซอยเบิ่งบ่
บ่าวถาลงไปเบิ่งโอ้ข้าวกำลังงามสมุกเลย
วันนี้สมุกก็น้องดาวให้ซอยฝึกวันนี้เนาะ
ข้าวกำลังงาม มื้อเช้านี้คือหยังคือว่าเจ้าเห็นมื้อเช้านี้ว่าปุดออกจากหัวบ่มื้อเช้านี้
อ๋อบ่าวทาข่อยไล่ลงหัวเนาะ
แม่น
เบ็ดเด้งเด้งลงไปเลยแล่นใช่นะ
แล่น สามมุกเอ้ยแล่นขึ้นมาพี่ก็รีบเข้าป่าบ่าวถาหาจน
หัวอันอ้อมน้ำมักจับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวทาเฮ็ดบ่คักเนาะน้ำมักจับงาน
หมู่เห็นว่าข้อยเฮ็ดบ่คักสามมุก
เอาเลยบ่าวทา
แบบฝนตกแหละดินมันบวมแบบดินมันทรุดแล้วมันเฮ็ดให้แบบปลาขั่วมันนั่นยกเยกนะสามมุก
อืม ยังหลายอยู่ได้นี่
ใช่แหละเนาะเฮาตอนเฮาไปเลี้ยงผู้เดียวเฮาตะกี้พระราช
ปาตะ
เด้อ
ขี้ตม
โอ
นางให้ผู้เดียว
้
ก็คือน้องหลาเพิ่นเฮ็ดหยังเจ้าฮู้อยู่บ่นี่นะ
ก็นะเฮ็ดต้นเนาะ
ต้น
ถ้าเจ้าบ่ฮู้แหละบ่าวถาครับเอ้ยมุกสิได้สิได้บอกนะ
เอาค่ะ
โอ้เนาะ
โดยโดยฮะ
งามแฮง
โดยงามแฮง
ตาสะอ่อนเนาะ
แล้วก็ได้ไปแตกมาเนาะ
โดยโดย อื
เลย
ม
จีบซื้อจี
หรือว่าผักแฮงเนาะ
เก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบ
ใหม่ๆต้องหนีบใส่เบิดบ่น้องหลานี่หนีบใส่คู่เบิดบ่อ๋อ
หนีบเบิดเลยเนาะหนีบเบิดคู่ใบเลยเนาะ
สอง
โดยโดย กะเสียงกรุกกลัวเลยเนาะพ่อแม่อ๋อ ยังอะเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
ไหน
อันยังเสียงแอะๆอยู่นะ
เสียงแบ้
อืม
บ่ตกมุกตกใจนะเจ้าเนาะ มาน้องดา
เอาทางบ่าวถากะสิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลย
ทางบ่าวถากะสิปะให้หรือว่าเอื้อยมุกกับน้องหล่าเพิ่น
เลย เลย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะบ่าวถากะสิบ่ได้รบกวนทางเพิ่นสองคนเนาะ
บ่ทา
บ่าวถากะสิได้ลาพี่ลาน้องเด้อบ่าว
เลย บ่ทา
บ่าวถาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนกำลังสิแซวเจ้าว่า
แซ่ยังสามุก
อันมาอยู่พร้อมเพียงเคียงหน้าที่เจ้าบ่อยากถามข่อยว่าเปิดใจเนี่ยบ่
อ้าว
<laughs> ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังไว้
เจ้าเปิดใจบ่าวถาคนเดียวก็พอแล้ว
เปิดใจให้บ่ทาว่า
<laughs> โดยโดยอ้าวสำบายด้
โอ อาอาสบายดีเด้
สำบายดีสำบายดีเบิดทุกคนเนาะ
โดยสบายดี
อเลย
โดยโดย อ้าว